ต้องเอาแฮนด์ขึ้นหน่อยแล้ว
ตกนะ เต็มให้มึง
อืม
อ้าวแล้วทำไมกูมดก่อนเขาแล้วมันเนี่ย
พอเอือกอเทือก
งูเห่ามาไหม
มาแล้วงู งูเห่ามาแล้ว
เดินก็ลำบากแย่ตัวเว้ยยังจักรยานพ่วงไหม
รถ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 มา
แล้วจูงขึ้นอีเตี้ย มันขึ้นไม่จบ
จะไปลง ไม่ได้นอนมาแล้วหกคืน แย่ หุ่นมาแล้วมอไซค์
ซ้อนไปด้วยหรอแล้วเดี๋ยวเอาจักรยานเชิญตักไป
จูงไหมนะ จูงเพื่อ
จักรยานก็ให้มาขี่
เออ
นี่เลย
ไปด้วยคนไปด้วยคน
คนเนี่ยมีน้องหกคนนะ
โอ้ไม่ไปเลยแม่งยูน
เติม
ไหนไก่
ยิงลูกข้างทางมันบอกไม่รู้อ่ะ
บอกแล้วให้กินตั้งแต่ หัวเนินน้ำครบ
วันนั้นก็ บักไก่ตีเฮ้ไก่
ฮะแก้ผ้าไหมนะ
โอเคแตกไม่ไหวแล้ว
ลูกหนูนี่ขึ้นตั้งแต่ตะตุ่มมาถึงหัวไหล่อะ
ตุกสุบติด
ผมเหย่ครับผมเหย่ครับผมเหย่
ผมแย่ครับเนี่ย
เหมือนหนีพลังงานบางอย่าง
แตงโมสวยป่ะ
ใช่
ทีนี้ก็ปล่อยลงยาวเลย
ใช่
แล้วก็จะขึ้นเนินตรงของ ของหินอีก
สองสามเนินนะ
ก็วันนั้นผมมาที่ผมเจอเบียร์
สองสองสามเนินสิบล้อเกียร์หนึ่งอ่ะ
แม่งลากไม้มาด้วยเนาะวันนั้นอะ
ไอ้เสื้อส้มเป็นดูสามรอบ
ดัน ดันเลยเนาะ
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนั่งทานด้วยกันครับ
นะเป็นทางลงปากนาซ้าย สวัสดีครับ <laughs> อ่ะ มันสมันสแคสมากเลยนะจ๊ะ แน่ใจนะ
อันนี้ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ไปอยู่ ไป ลอง
เหมือนมากับโจรใต้อะ
เออ คือลำบากมากระแทกกระทันเหลือเกิน
ขากระติกดังๆว่ะ
อันนี้คืออะไรจุดชมวิวเหรอ
จุดชมวิว
เฮ้ย ไปดิ
ไปดิไปดูดิ
อืม
เดินไปดูได้ไหม
ไปได้
มีวิวอะไรให้ดู
มันไม่เห็นอะไรเลย
เห็นแล้ว
หัวหน้ามันไม่มองไม่เห็นเลยใช่ไหมหัวหน้าตรงเนี้ย
ผมไม่เคยมาเลยนะเนี่ย
<laughs> ต้องไปใช่ไหม
ผมมาเนี่ย เอามอเตอร์ไซค์เข้ามาโอ้เป็น ปีสองปีแล้ว
พามาสำรวจ
แล้วผมยังไม่เคยลงไปไงที่นี่ผม
มันทางหัวหน้ามัน เดี๋ยว อันนี้คือธรรมดาอย่างเงี้ย
แต่เคยเดิน แต่ก็ไม่เคยลงนี่นะ เดินแล้วเข้าในแปลงผมเนี่ย
อ๋อ
คือเดินเดินเข้าแปลงเดินตรวจป่าพา
เก็บไปแล้วสามรอบไปเม่น กันสั่นอะไรจะช่วยกูได้นะกล้องนะ กิมบอลยังไงก็ต้องแปดขาซะมั้งดูแล้ว
สี่ไม่น่าสามไม่น่าพอ
โอ้ย
ระบบนวดไข่
เอายัง
อุโมงค์ไม้ไผ่
อืม เดี๋ยว โอ้โหโปรเรามองไม่ค่อยเห็นเด้มืด
อืมมันมืด อุโมงค์ไม้ไผ่
อันนี้ไงเนี่ยซ้ายใช่ไหม ยกทำไม
อ่ามันไปได้
ก็เข้ามาอย่างนี้กันเนี่ยจ้ะ
ขั้นที่แล้วยก ทำไมรู้สึกว่ามันรกกว่าครั้งที่แล้ววะ
ไอ้ ย่างามอ่ะ
ผลอย่างนี้แหละ
นี่แหละรถมันทำไมถึงต้องเบาเนาะ
ใช่นี่แหละมันเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องซื้อรถเบาๆ
<laughs>
เอ๊ะมึงล้มตรงไหนมึงก็บอกเขาเด้อ
แม็กลงยังโอ้โอ้นี่ลงยัง
แบ่งลองหินไปค้างเงี้ยไปไปไหนเลย
นี่เมื่อก่อนผมไม่ซื้อจักรยานนะผมไปปั่นแต่พวกไอ้ ทีมฝั่งวิจิตร แม่งเจอมันนอกรอบอ่ะ พอพอกูพอ หาซื้อจักรยานเลย เอาจักรยานใน ปั่นเล่นๆธรรมดาไปปั่นกับมันไง ก่อนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเส้นนี้ไหมวะ
<laughs> เริ่มไม่แน่ใจใช่ไหมครับ
หัวหน้าเริ่มไม่แน่ใจว่าเส้นนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือน เพราะพวกนั้นมันแต่งทางทีแล้วไง
โอ้
แล้วมันขึ้นมา
มันล้ม
แต่ฝนตรงนี้มันลมเยอะแหละมัน ลมมันแรง
ดำดิ ดำเลย
อยากจำอยู่แต่ไม่ได้ใส่ฟันยางมาดิ
ไหนไหนดีกว่าไหนไหน ไหนไหน
ออกช่องเดียวเลย โอ้มันติดเหมือนกันนะเนี่ย
ไหน
เออ
เราลายไหนดิจ้ะ
แล้วแต่เรื่องของมัน
อันนี้ติดจริงไหม
เลี้ยวดิเรา
ตรงนั้นออกได้นะ
มันมีกิ่งไม้ขวางอยู่
ไอ้เราเรือตัดขึ้นมาจากกิ่งไม้แหละตัดมาทางเดียวกัน
เบรกนี่อ้อกอ้อก โอ้ย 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 ชื่นใจจริงๆ
เออ ว่ะ คุณเข้าใจแล้วทำให้ติดใจ
อีนี่แหละอย่างโหดอะ
นี่แหละนะ
อีนี่แหละยังเหี้ย อุ้ย
ระวังนะครับระวังเหลี่ยมซ้ายนี่ไม่ไผ่
ขึ้นเลยตรงนั้น
เอาเลย
เดี๋ยวปิดกล้องก่อน
เนี่ยผ่านไม่ได้
ผ่านไม่ได้เลยเฮียถือกล้องอะ
ได้สิแม่